ครับสวัสดีครับผมวัชรพลนะครับจากบริษัท Landon Corp จำกัด ผู้รับสร้างสวนน้ำเครื่องเล่นสวนน้ำนะครับติดตั้งสไลเดอร์ทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้นะครับเป็นโครงการทำสไลเดอร์ไฟเบอร์กลาสนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่สวนน้ำนะครับ ซึ่งหอคอยสูง6เมตร20นะครับเราได้มาสำรวจหน้างานแล้วออกแบบก่อนนะครับว่าหอคอยเนี่ยที่มีความสูงขนาดนี้ เราจะต้องให้สไลเดอร์ลงตรงไหน ซึ่งเราได้ตำแหน่งที่ลงตามนี้ จากการออกแบบคร่าวๆ แล้วก็ทำเป็นแบบจำลองก่อนที่จะทำจริงนะครับ ซึ่งสีที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นสีสลับสีสีสายรุ้งนะครับ ความกว้างของรางสไลเดอร์จะอยู่ที่ประมาณ 60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความหนาของสไลเดอร์อยู่ที่ประมาณ 4-5มิลลิเมตรสีนะครับเป็นสี gel coat อย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีประกอบ 2 เกลียวนี้ทำยังไงนะครับ นี่นะครับในเรื่องของการประกอบข้อต่อนะครับ ข้อต่อทุกข้อนะครับของสไลเดอร์จะต้องมีการติดน็อตนะครับ มีความถี่อยู่ที่ประมาณ 10เซนติเมตรต่อ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ทุกข้อต่อต้องมีการยึดแล้วก็วิ่งเหล็กนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สไลเดอร์นั้นเกิดการโคลงเคลงหรืออันตรายได้นะครับ จากการติดตั้ง นะครับตัวสไลเดอร์ก็จะมีความมันวาวนะครับ จากการ gel coat กันตกนะครับ จะมีการ์ดบังเกอร์นะครับ ล้อมรอบบริเวณขอบนอกล้อมรอบอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กตกนะครับ เวลาที่เข้าโค้งนะครับ ครับผมก็ข้างหลังนะครับ หลังจากเราติดตั้งมา 5 วันนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสไลเดอร์นะครับ ก็จะเป็น ใส่การ์ดกันตกเรียบร้อยนะครับ ใส่เหล็กยึดทุกจุดนะครับ ไม่ให้เหล็ก นะครับ มีการสั่นคลอนของสไลเดอร์นะครับ ตัวนี้มั่นคงแข็งแรงแน่นอนครับ แล้วก็เหล็กก็ใช้เหล็กใหญ่เหล็กหนานะครับ ทาสีกันสนิมแล้วก็สีจริงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่ครับการ์ดกันตกนะครับ แล้วก็อันนี้เรายึดน็อตอย่างหนาเลยนะครับ น็อตนะครับการ์ดกันตกนะครับ ป้องกันการถลายลื่นนะครับ ความแข็งแรงนะครับ 100%นะครับ ครับก็ทาสีหมดครับ แล้วก็ตอหม้อมีการเทปูนรัดนะครับ ตอหม้อสำคัญเดี๋ยวตัวนี้ เราจะเทปูนรัดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หัวน็อตด้านหลังนะฮะเราจะพ่นด้วยสเปรย์ใสนะครับ เพื่อเคลือบป้องกันสนิมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ต้องการติดตั้งสไลเดอร์ หรือต้องการทำสวนน้ำหรือต้องการติดตั้งเครื่องเล่นอุปกรณ์ในสวนน้ำทุกประเภทนะครับ ทางเราบริษัท Landon Corp จำกัดมีข้อมูลที่อยู่ตามด้านล่างนี้นะครับ สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับ ทางเรารับทำทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ